แจ้งข่าวดีค่ะ วันนี้ครม.มีการอนุมัติงบกลางช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ทั้งช่วยเหลือแก้ปัญหาสนับสนุนนะคะ และข่าวดีวันนี้อนุมัติงบกลางกว่า สองพัน ล้านบาท ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะ ที่สำคัญเกษตรกรได้รับสิทธิ์กว่า ห้าพัน ไร่แล้วค่ะ วันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร ครม.อนุมัติงบกลางช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลการประชุมครม.จากไทยคู่ฟ้าคณะรัฐมนตรีค่ะ
ต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบจัดสรรงบประมาณรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นให้กับกองทุนกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับจำนวน สองพัน ล้านบาทนะครับเพื่อดำเนินการ แก้ไขปัญหาหนี้ให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า รายวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร สี่หมื่นสองพันสามสิบสี่ รายนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก องค์กร วงเงิน สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกสอง ล้านบาทนะครับ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารสำนักงานไตรมาสที่ สามสิบสี่ นะครับ วงเงิน สองร้อยสามสิบจุดสามแปด ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้นะครับกองทุนฟื้นฟูมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อส่งเสริมและก็ สนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกรในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้ไขปัญหาของเกษตรกรนะครับ ส่งเสริมและสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรนะครับ และก็พัฒนาความรู้ด้านเกษตรกรรม และก็พัฒนาศักยภาพในการพึ่งพาตนเองของเกษตรกรนะครับ โดยทั้งนี้นะครับในระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนนี้ไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณ เลยนะครับทำให้ในปี หกห้า นี้กองทุนมีงบไม่เพียงพอในการบริหารงานนะครับ ก็เลยคณะรัฐมนตรีก็ได้ดำเนินการนะครับ เพื่อแก้ปัญหาหนี้สินนะครับให้กับเกษตรกรตามนโยบายและข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
นี่คือการแถลงจากคณะรัฐมนตรีนะคะคุณผู้ชมในการอนุมัติงบกลางกว่า สองพัน ล้านบาท ปลดล็อกปัญหาหนี้เกษตรกรกว่า สามพันห้าร้อย ราย และก็รักษาที่ดินภาคการเกษตรได้กว่า ห้าพัน ไร่ค่ะ วันนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลงรายความชัดเจนอีกครั้งในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ